สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า มาเข้าป่าอีกแล้วคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง จ้า มื้อนี้ยายนงก็ได้มาป่าใหม่ค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดมันปูป่าใหม่ค่ะ มื้อนี้เป็นมาพ้อป่าใหม่ค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดสิอยากดอกบ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็พอมีหลายอยู่จ้า นี่จ้า ดอกเห็ดกำลังเริ่มขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง ขึ้นรอบสองค่ะ พุ้น เข้าไปในป่าพุ้นจ้า พุ้น เข้าไปในป่า ป่าเขืองยอดไอ้พุ้นนะค่ะพี่น้อง ยอดเขืองป่าเขืองพุ้นนะจ้า ป่ากะ คันหม่นป่ากะรู้สึกว่าฮกอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้นนะจ้า พุ้น พุ้นนะค่ะ แต่ว่าเห็ดมันออกหลายค่ะพี่น้อง เห็ดออกไปในป่ากระจายออกไปในป่านี่ล่ะค่ะพี่ เบิ่งจ้าพี่น้อง มีแต่ดอกน้อยๆ ดอกมื้อนี่จ้า โอ้ย หนามกะเกาะแขนเสื้อข่อยจ้า ขอโทษเด้อจ้า หนามเกาะแขนเสื้อข่อย นี่ ดอกบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ดอกบ่ใหญ่แต่ก็พอได้อยู่จ้า ฝนตกใส่ ออกเป็นนิ่มๆ เละๆ จักหน่อยจ้า ดอกเห็ดก็ได้ ดอกเห็ดมื้อนี้ บางดอกก็เละแล้ว โอ้ย เลยโตนดอกเห็ดเด้มื้อนี้ ไปจ้า ไปเอายุมใหม่จ้าพี่น้อง ไปเอาป่าใหม่ ป่านี่มีแต่ดอกน้อยๆ จ้า มีแต่ดอกน้อยๆ จังซี่จ้าพี่น้อง นี่ นี่ ป่านี่ เดี๋ยวไปหาเอาป่าใหม่เนาะจ้าเนาะ สิได้เจอดอกใหญ่ๆ ป่านี่เก็บบ่ค่อยอันม่วนปานใด เพราะว่ามันดอกน้อยจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็เอาอยู่ดอกจ้า น้อยก็เอาไปอยู่ เพราะว่าเขาบานแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ไปจ้า พุ้น ในพุ้นจ้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้าพี่น้อง พุ้นป่าเห็ดจ้า ป่าเห็ดเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า พุ้นน่ะค่ะ มีแดดส่องจักไค ไคจักหน่อยค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแดดส่อง ไปจ้าพี่น้อง ออกไปป่าใหม่จ้า ป่านี่ได้ซ้ำนี่ซะก่อนจ้าพี่น้อง นี่ นี่ ป่านี่ดอกเห็ดดอกน้อยๆ จ้า ได้แกงหน่อยนึง ไปจ้า ไปตื่มเอาป่าใหม่ตื่มจ้า เอาหาเอาดอกใหญ่ๆ เนาะจ้าเนาะ เห็ดดอกแห้งๆ ค่ะพี่น้อง ฝนเพิ่งตกใส่จ้ะ เห็ดป่านี่ดอกแห้งๆ เพิ่งโดนฝนนี่แหละค่ะนี่ เพิ่งเป็นจั่งซี้จ้ะ <laughs> ดอกเห็ดพะวอแพะแว่มื้อนี้ <laughs> จากหัวดอกเห็ดมื้อนี้ต่างกันกับมื้อวานนี้มากเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง ป่าเห็ดป่านี่ ฝนพึ่งตกใส่เนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยดอกเห็ดก็เลยบ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้อง นี่จ้า ป่าเห็ดป่านี่ได้เคิ่งกะต่านี่จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ดอกบ่ค่อยงามปานใด แต่ก็ได้แกงหนึ่งเนาะจ้าเนาะพี่น้อง นี่ ส่ำเห็ดขอนขาวบ้านเฮาน่ะจ้านี่ ฝนพึ่งตกใส่เนาะจ้าพี่น้องนี่ จ้า นี่จ้า ไปจ้าพี่น้อง ไปป่าใหม่ค่ะพี่น้อง ไปป่าใหม่ค่ะ คาเทื่อมีเจอดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆ เนาะจ้า ค่ะ สำหรับป่านี้ได้แกงหนึ่งจ้าพี่น้อง ไปจ้า ย่างต่อค่ะ ย่างต่อค่ะพี่น้อง ถุงมือข้อยก็ขาดหมดล่ะ ไปจ้า พุ้นน่ะ ป่าฮกๆ จ้าพี่น้อง เครือเขืองเต็มอะยะอยู่พุ้นจ้า กว่าสิได้แต่ละดอกหม่นป่าหม่นเครือเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง